สวัสดีครับ วันนี้ตัดหญ้าหลังจากที่เมื่อวานเมื่อคืนฝนมันตกแต่ดูสิ วันนี้ขี้เมฆขึ้นบานเลย นี่ครับ ตัดได้สักพักแล้ว ด้านนู้นครับ เดี๋ยว ฝนตกครับไม่ได้ตัด ตอนนี้ก็เวลาครับ เที่ยงเกือบบ่ายครับ ก็ร้อนนะครับ ร้อนวันนี้ร้อนมากเลย เหลืออีก ทางเข้าหน้าบ้านหน่อยครับ5 เมตร6 เมตร ยังไม่เสร็จครับไม่ไหวครับต้องมาพักร่มก่อน ร้อนครับ ก็มานั่งชมบรรยากาศ นี่ครับ นี่นะครับ วันนี้น่าจะได้ขนาดเดียวครับเย็นจะออกมาซ้ำอีกที แล้ว ที่เหลือคงต้องเป็นอีก หลายวันเลยนะครับกว่าจะได้ตัด เพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็มีภารกิจนะครับ ตอนนี้ก็ เห็นใจคนทำนาครับ เรื่องค่าปุ๋ยค่ายาค่ายาก็ขึ้น ปุ๋ยก็ยังขึ้นถือว่าถึงจะลงแล้วแต่ก็ ยังไม่เท่ากับเคยที่ใช้ครับเมื่อก่อนเคย ยังไง ซื้อลูกละยูเรีย ลูกหนึ่งก็ประมาณ แถวบ้านผมนะครับ520ปุ๋ยสูตร16 20 0ก็610 บาท630ต่อลูกแต่ตอนนี้ก็ปุ๋ยสูตร16 20ก็ลูกละ 1,300 1,400ยูเรียก็ 1,650 1,690ขนาดลงแล้วนะครับ ทำนาปีนี้ กำไรไม่เหลือครับดีไม่ดีจะขาดทุนด้วยซ้ำ ในมุมมองของผมนะครับ แต่ผมว่าก็น่าจะเป็นกันทั่วหน้าครับ ยังไงก็ขาดทุนครับทำนาปีนี้ครับเจ๊งครับ ถ้ายิ่งแบบคนที่ไม่มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการทำนา แล้วไปจ้างเขา ตอนนี้ก็ เตรียมตัวขาดทุนได้เลยครับ ถึงจะให้ทำนาลดต้นทุนใส่ปุ๋ยน้อยก็จริง ถึงใส่ปุ๋ยน้อยมันก็ไม่ได้ข้าว ไม่ได้อะไร ก็ ทำใจครับ ราคาข้าวก็ เห็นได้ข่าวมาแว่วๆราคาข้าวขึ้นครับ แต่ ขึ้นกี่บาทผมไม่รู้แต่ตอนนี้ราคาข้าวสารขึ้นอีกแล้วครับ น้ำมันก็แพง อย่างน้อยๆทำนาสมัยนี้5 ไร่ ต้องมีครับ 11,000 ถึง 20,000 5 ไร่ สำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์ในการทำนา ขึ้นหมดครับ ค่าหว่าน ค่าฉีด ยิ่งที่เป็นแบบช่วงหน้านี้ ผมว่าต้นทุนแทบจะไม่เห็นครับ กำไรก็ไม่เห็น ต้นทุนจะไม่เห็นได้ไง เห็นสิครับต้นทุน เราลงไปเท่าไหร่ ดีไม่ดีกำไรเราไม่เหลือเลย อาจจะมีนิดๆหน่อยๆครับ น้ำมันก็แพง ดีเซลก็แพงครับ บางปั๊มก็ราคาต่างกันเป็นบาท บางปั๊มก็ราคาถูกเป็นบาท ปีนี้ซวยครับ ทำนาซวยมากเลยครับ ในรอบหลายๆปีเลยครับ ที่น้ำมันขึ้น ปุ๋ยขึ้น ยาขึ้น จนเอาพวกแบบ พวกรับจ้างปั่นนา รับจ้างตีนา ต้องยอมให้ขึ้นราคากันครับ เพราะอย่างนั้นเขาทำไม่ไหวแล้ว ไปเห็นหลังบางเจ้าก็เริ่มขายรถขายอุปกรณ์ เพราะสู้น้ำมันกันไม่ไหวครับ เลิกทำ แต่ว่าในช่วงนี้นะครับ ใครจะออกรถใหม่ครับ ก็รักษาของเก่าที่มีอยู่ให้ได้ก่อนนะครับ ยังไงก็ตามนั้นแหละครับ ไม่พูดมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ว่าเสร็จไม่เสร็จ เพราะตอนนี้อากาศร้อนมากเลยครับ นี่ครับ เครื่องตัดหญ้าผม เครื่องตัดหญ้าผม เหลือคะนานู้นครับ คะนาดงถั่ว อันนี้ก็ปลูกถั่วไว้เล็กๆน้อยๆนะครับ ไว้ขายครับ พอตอนนี้ทำรายได้ก็ทำไปก่อนครับ เพื่ออยู่รอดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเย็นไงมาถ่ายดูครับ